สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม แม่วัว ที่ให้ลูก ปีละตัวนะครับ เขาเลี้ยงกันอย่างไรนะครับ ซึ่งในวัวคอกนี้เนี่ย อยู่ในหมู่บ้านผมเองนะครับ ผมก็สังเกตว่าแกเลี้ยงยังไงนะครับ ให้การกินการนอนยังไงนะครับนี่ ถึงจะได้ลูก หนึ่ง ปีหนึ่งได้หนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าแกเลี้ยงประมาณดูครับ เลี้ยงแป๊บเดียวนะครับ ได้ลูกวัวสามตัว นะครับ ก็ คลอดลูกมา การ ฉีดพยาธิบำรุงก็แกก็ไม่เคยฉีดนะครับ แกก็ไม่เคยฉีด นะครับ แต่ว่าการกินอาหารนี่ นะครับ มีหญ้ามีฟางเต็มรางนะครับ ให้กิน ให้กินทุกวันทุกวันนะครับ ให้กินแบบ ทุกวันทุกวันไม่ให้ขาดนะครับ เพราะว่าแกเลี้ยงดีนะครับ แกก็เอาเอาง่ายๆก็คือว่า มีการจัดการในการเลี้ยงที่ดีนะครับ ให้กินอิ่มนอน พักผ่อนสบายนะครับ ดูวัวแต่ละตัวอ้วนๆทั้งนั้นครับ อยู่ใน body score ที่ ไม่อ้วนมากและก็ไม่ผอมมากครับ ดู อ่าตัวนี้ก็เป็นลูกแรกของตัวไอตัวแม่เมื่อกี้นะครับ นนก็เป็นลูกที่สองนั่นก็เป็นลูกสามหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นลูก เค เอฟ หกแปด นะครับนี่ สามตัวครับ ผสมเทียมครั้งเดียวติดครั้งเดียวติดนะครับ เป็นสัตว์ก็ผสมครั้งเดียวหนึ่งเดือนกว่าก็เป็นสัตว์ก็ผสมครั้งเดียวติดครั้งเดียวติดดู การให้อาหารการกินการดูแลของแกนี่ถือว่า ดีครับดู สุขภาพวัวดีนะครับวัวไม่เครียดนะครับ ให้กินแบบหญ้านี่ เหลือเฟือครับ เต็มรางกินไม่หมด กินหมดก็เติม กินหมดก็เติมครับ ก็ นี่ดูเป็นวัวไทยกลางครับ เป็นวัวไทยกลางที่ กินเก่งอยู่แล้วครับ กินเก่งแล้วทนต่อสภาพแวดล้อมก็ ระบบสืบพันธุ์ก็ดีครับแม่วัวตัวนี้ครับ น้ำนมก็ดีอีกนะครับ ดู กินหญ้าอยากกินหญ้าก็เข้าไปกินนะครับ หญ้ากินก็อากาศก็ถ่ายเทครับดู ตรงโน้นนี่นี่ก็เป็นลูกของเขานะครับ ตัวนี้ก็ ผสมเทียมเป็น lumpy skin นะครับ ก็ผสมหกแปดครั้งเดียวก็ติดนะครับ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าครับ น่าจะติดแล้วครับ ดู การเลี้ยงการจัดการดูคอกครับ คอกก็เป็นพื้นที่โล่งครับ พื้นที่โล่งแล้วก็เป็นที่ ระบายอากาศได้ดี นะครับ ดูครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ ก็เรา การให้ฟางให้หญ้านะครับ ให้กินทุกวันให้ให้เพียงพอครับ ให้กินเต็มที่นะครับไอ้ตรงที่สวาดของวัวก็คือ สวาดของวัวก็ อย่าให้เป็นหลุมครับ ให้มันแบบ เต็มๆเลยนะครับ ให้มันแบบเต็มๆพยายามให้ ให้แบบเต็มๆนะครับ ให้แบบเต็มๆให้วัวอยู่ใน body score ที่ดีนะครับนี่นี่ก็เป็นลูกหกแปดนะครับ ดูเลี้ยงแป๊บเดียวครับ หนึ่งเดือน กว่าผสมติดผสมติดดู วัวอ้วนทุกตัวครับ มีการจัดการดูแลการเกี่ยวหญ้าการให้ฟางแล้วก็ พื้นที่คอกก็โล่งสบาย วัวไม่เครียด นะครับ ดู เป็นสามหนึ่ง ก็ท่านใดที่มี วิธีนะครับให้วัวคลอดลูกแล้วกลับสัตว์เร็วก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็มีข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมแค่นี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ